น้องพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาเด้อนี่นะคะตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วแซ่บๆนี่พี่น้องตำถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ เนื้อทอดนะคะ เนื้อแดดเดียว ทอดใหม่ๆพี่น้องเอ๋ยมาเด้อนี่ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆมามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่นะคะ มาเด้อ แซ่บแซ่บนี่นะคะ เนื้อแดดเดียวนะคะ แซ่บนะคะ ทอดใหม่ๆทอดพี่น้องอืม อืม อืม ตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วในต่างแดนพี่น้องถั่วฝักยาวบ้านเราเด้อบักทั่วที่คอยโชว์เจ้าเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานบ่มีปลาร้าเนาะก็เลยไม่ได้ตำนี่ไปซื้อปลาร้ามาแล้วนะคะ ตำปูปลาร้าเด้อนี่เด้อ พี่น้องเอ้ยย่างแซ่บเลย ย่างแซ่บเลย ตำปูปลาร้าถั่วฝักยาว อืม อืม แค่เนื้อแดดเดียวก็รู้ละ นี่โอ้ย พี่น้องข้าวเหนียวข่อยก็ฮ้อน ข้าวเหนียวข่อยก็ฮ้อน อืม กดติดตามข่อยในเด้อ อืม อืม มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง วันนี้ออสเตรเลีย นะคะ ฝนตกนะคะ อากาศหนาวนะคะเชื่อหรือไม่พี่น้องสิบแปดองศามื้อเช้า และเชื่อหรือไม่วันที่วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาเป็นวันที่เริ่มต้น summer season นะคะ วันนี้เป็นวันที่เริ่ม เป็นวันแรกที่เริ่มต้นฤดูร้อนนะคะเพื่อนแต่วันหนาวนะคะ สิบแปดองศาเพื่อนๆเนื่องจากพายุเข้านะคะ ฝนตกทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง ก็ย่านพักข่อยเน่าอยู่น้ำมันนั่นตัน บ่มีเนื้อกินยังหาซื้อได้ง่าย บักพริกข่อยตาย ซื้อก็แพงแพง เพื่อนๆ เชื่อไหมพริกที่ขายในห้างน่ะ โลละ หกร้อย เจ็ดร้อยอ่ะ อืม พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่น่ะ โลละยี่สิบเก้าเหรียญน่ะ อืม เนื้อยังถูกกว่า อืม ตะไคร้ก็แพงค่ะก็แพง ขิงก็แพงพี่น้องในต่างประเทศอ่ะ ถ้าเรามีในสวนเราจงภูมิใจเถิดนะคะ อืม เนี่ยพี่ใบถึงกลัว กลัวน้ำมันขังแล้วมันตายพี่น้อง ประเทศออสเตรเลียน่ะนะคะเพื่อน เวลาแล้งก็แล้งคักพี่น้อง แล้งก็แล้งจนไฟป่ารุนแรงนะ จนไฟป่านะคะ เวลาตกก็ตกจนท่วมเนี่ย อืม กินน้ำจมน้ำ กินน้ำจมน้ำก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อืม เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว <coughs> ต้องเป็นเนื้อติดมันนิดนึงนะเพื่อน มันจังสิแซ่บไหมอืม ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย ลูกก็ขอกิน บ่ค่อยอยากให้มันกินปันไดเนื้อเนี่ย เพราะว่าในเนื้อนี่เราใส่ผงนัวด้วยพี่น้อง เรื่องของเรื่องคือไม่อยากให้ลูกหมากินอ่ะ อืม ถั่วฝักยาวนี่เป็นอย่างที่ตำส้มแซ่บที่สุดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ถั่วไทยบ้านเรานี่แหละอืม อืม ตำปูได้เน้นเพื่อนไม่มีปูนาใส่เนาะก็กินปูทะเลไป อืม